พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆต้อนรับนิชคุณหรเวชกุลครับ อันดับแรกเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้ถ่ายภาพนะฮะนิชคุณก่อนนะครับเชิญเลยนะครับ โอเคไหมฮะขอสัก หกสิบท่าฮะนิชคุณ <laughs> โอเคไหมครับ เรียบร้อยฮะถ้าจะขอเสียงปรบมือคงจะยากขอเป็นเสียงกรี๊ดแทนได้ไหมฮะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
คุณนิชคุณครับ
กรี๊ดได้ฮะกรี๊ดได้ฮะ
อะไรเก็บเก็บเสียงไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผม
วันนี้มี lucky มี lucky fan มาด้วย lucky fan อย่าเขินอายกรี๊ดเถอะฮะขอร้อง
ยุคของก็โอเคอยู่ พี่สบายดีนะครับ
สบายดีฮะเดี๋ยวเชิญนิชคุณนั่งก่อนครับ
ได้นั่งนะครับครับผม
เอาล่ะทักทายพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มากัน ในบรรยากาศ
ครับผม
กึ่งประชุมสัมมนา
ใช่ <laughs> มากๆเลย <laughs> ธรรมดาจะยืนกันเนาะใช่ไหมมีนั่งมีโต๊ะมีเก้าอี้
ใช่มีพื้นที่ส่วนตัวจะได้แบบว่าเอาวางแขนถ่ายรูปนิชคุณได้อย่างเต็มที่
พร้อมเลย ครับผม เอาให้สบายเลยนะครับผม
อ่าวันนี้มี inter fan มาด้วยเดี๋ยวให้นิชคุณทักทายแฟนๆของนิชคุณรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งได้ไหมฮะ
อ่าครับผม อ่าขอสวัสดีทุกๆคนนะครับที่มาในวันนี้แล้วขอขอบคุณที่มาเจอผมในวันนี้นะฮะก็หวังว่าพรุ่งนี้จะไปสนุกกันนะครับผม
พร้อมสนุกไหมฮะในวันพรุ่งนี้ พร้อมครับ
นี่ยังไม่กินข้าวกันใช่ไหมครับ
นะฮะ
<laughs> แต่ละคนไม่มีแรง
ทักขนาดนี้เนี่ยนิ่งไม่ได้แล้วนะฮะทักขนาดนี้ต้องส่งเสียงดังๆแล้วนะฮะเอาล่ะกลับมาเมืองไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะมาเจอกับแฟนๆชาวไทย
ครับผม เอารู้สึกดีมากผมเพราะว่าผมกลับมาครั้งที่ครั้งสุดท้ายนี่ก็เดือนอะไรเอ่ยมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา ใช่ไหมมาถ่ายรายการเกาหลีที่ที่เมืองกาญ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยครับเพราะว่ายุ่งเกี่ยวกับการเตรียมตัวคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีมีงานที่ญี่ปุ่นด้วยก็เลย
อืม
ไม่ได้กลับมาก็ เกินครึ่งปีแล้วครับ
ว้าวนะฮะ
ก็รู้สึกดีมากที่กลับมาแล้วได้มาเจอแฟนๆที่แอร์พอร์ตก็ได้มาเจอทุกๆคนในวันนี้ด้วยครับผม
อืม ครับกลับมาครั้งนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีมี plan ไหมมี
ใช่ครับใช่
plan ที่เราวางไว้ไหมว่าเออจะไปฉลองปีใหม่ที่ไหนอะไรยังไงไหมฮะ
คงไปฉลองที่บ้านครับกลับบ้านไปฉลองกับครอบครัว
อยู่กับครอบครัว
ใช่ครับผมใช่
เออนิชคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีเนาะเวลาคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ฮะ
เวลากลับมาเมืองไทยทีนึงอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบว่า เหมือนอยากทานอาหารไทยอะไรบางอย่าง
ครับผม ฮะ
กลับมาครั้งนี้อยากรู้ว่ามีเมนูไหนที่แบบรู้สึกว่า ต้องมาทานให้ได้
เอ่อก่อนอื่นเลยชาจานแรกที่กินไปก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวนะฮะอาหารโปรดผมแล้วก็เอ่อเรากลับบ้านไปกินเอ่อส้มตำปลาร้า
หรอ
น้ำตก
เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหม
ยัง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 ครับวันที่วันที่สามสิบเอ็ด
ยังนะยังนะ อ่ากะเพราไก่ไข่ดาวกับส้มตำไปแล้วเรียบร้อย
อ่าครับผม กะเพราไก่ไข่ดาวกินไปแล้ววันนี้ใช่ครับผม
ได้ไหมฮะ รสชาติโอเคไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
เหมือนที่เราคิดถึงไหมฮะ
เหมือนครับผมเป๊ะเลยครับ
ฮะ แล้วก็เมนูต่อไปก็คือ ส้มตำ
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวน้ำตกอะไรพวกเนี้ยครับ
ฉลองข้ามปีด้วยส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว
ใช่ครับผม
น้ำตกซกเล็กอะไรก็แล้วแต่ว่าไป
ประมาณนั้นเลยครับผม
เอาล่ะนะครับ งานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานแฟนมิทติ้งเดี่ยว
ใช่ครับ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
เนาะ
ใช่
เมื่อกี้มีคนตอบได้ว่านิชคุณเนี่ยไม่ได้มาเมืองไทยนานขนาดไหนแล้ว ครั้งแรกจัดปีไหนฮะ อ่ะ นิ่งละ นิ่งละ กี่ปีมาแล้วจำได้ไหม คุณเป็นใครฮะเนี่ยไอ้
ใช่ครับสองพันสิบแปดคือนั่นนั่นคือแฟนมิตติ้งเดี่ยวครั้งแรก
อืม
แล้วก็นี่คือครั้งที่สองครับผม
ห้าปีมาแล้วที่ไม่ได้มาจัดแฟนมิทติ้งเดี่ยวเลย
ห้าปีมาแล้วใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เอิ่มรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมว่าผมก็แบบไม่ได้เป็นคนชอบจัดแฟนมิทติ้งเดี่ยวอยู่แล้ว
อืมอืม
เอิ่มแต่พอมีโอกาสได้มาจัดที่เมืองไทยก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็พยายามคิดอยู่ว่าจะเตรียมอะไรมาให้แฟนๆดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รอดูพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
รอดูรอติดตามนะฮะ
ครับผม
ครั้งนี้มาก็เป็นช่วงสิ้นปีด้วยเนาะเป็นเหมือนแบบว่า
ส่งท้ายส่งท้ายปีเก่า
ทำไมถึงถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่ ครับมาต้อนรับปีใหม่กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เหมือนว่าเป็นของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆเนาะ
ใช่ ประมาณนั้นครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ก็เลยเลือกจัดในช่วงเวลานี้
คือเป็นของขวัญที่แฟนๆต้องซื้อ
แต่แฟนๆก็พร้อมจ่าย
<laughs> ต้อง
แฟนๆพร้อมจ่ายถูกต้องไหมฮะทุกคน
ต้องขอบคุณทุกๆคนเหมือนกันนะครับ
ถูก เออฮอตเทสด้านหลังอะห้าสิบ lucky fan อะถูกต้องไหมฮะ ถูกสิพร้อมจ่ายไม่พร้อมจ่ายจะเข้ามานั่งตรงนี้กันเหรอ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่
แล้ววันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าสื่อมวลชนมากันเยอะมาก
ครับผม
มากันเยอะมาก
อ่า
แล้วไม่หยุดงานกันด้วยนะฮะ
เอาวันนี้วันหยุดนี่ใช่ไหมครับ
มันใกล้แล้วนิชคุณ
อ๋อหยุดหยุดเริ่มหยุดกันตั้งแต่วันไหนครับวันนี้เลยอะฮะ
วันนี้
ขอโทษทีนะครับ
เขาเต็มใจมา
ต้องขอโทษอีกครั้ง
เขาเต็มใจมา
<laughs> อ๋อดีครับ
รวมตัวสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะก็คือว่าอ่ะในวันหยุดแล้วมากันเยอะจริงๆอ่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ฮะ
นะฮะต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะ
ครับ
นะครับ เอาละฮะเอ่องานในครั้งนี้ชื่อว่า Happy คุณเยีย
ครับผม
ทำไมถึงชื่อว่า Happy คุณเยีย
มันมีหลายประประการนะครับเพราะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีมังกรด้วยผมเป็นคนเกิดปีมังกร
อ่า
แล้วก็ ไม่ทราบผมชอบเลขยี่สิบสี่ครับเพราะว่าตัวเองเกิดวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเลยชอบเลขยี่สิบสี่ปีหน้าคือสองพันยี่สิบสี่ก็เหมือนกับ
อ่า
เหมือนกับปนปนปนกันอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเป็น Happy คุณ Year
คือวิเคราะห์ตัวเลขแล้ว
ครับ
อันนี้ต้องปรึกษาอาจารย์ช้างอะไรไหมฮะหรืออะไรดีฮะ
<laughs> ไม่ก็เป็นผมคิดว่ามันเป็นเลขที่สวยดีแล้วก็ยิ่งเป็นปีมังกรด้วยแล้วผมไปอ่านเจอบอกว่าเขาบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับมังคนที่เกิดปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อ่า อ่ามังกรทอง
ใช่อะไรประมาณนี้
ก็ผนวกกับวันเกิด ยี่สิบสี่
ครับผม
ปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นปีหน้าก็คือปีของนิชคุณคนเดียวเท่านั้นนะปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ของ เออใช่ไหมครับ เออใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
ห่างหายไป ห้าปีมาครั้งนี้แฟนมิทติ้งเดี่ยวของตัวเองครั้งที่สอง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
มีส่วนร่วมในการเตรียมงานยังไงบ้างฮะนิชคุณ
อื มก็มีคิดว่าจะทำอะไรเอ่อบนเวทีดีมีเล่นเกมอะไรกับแฟนๆดีร้องเพลงอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็นั่งก็มีประชุมกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
มีความพิเศษอะไรที่เตรียมมาฝากฮอตเทสชาวไทยถ้าจะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรมันก็จะไม่เซอร์ไพรส์นึกออกไหมฮะ
อืม ครับผมใช่
ถามเป็นความพิเศษอะไรที่นิชคุณพอจะแบบบอกเป็นกลิ่นกลิ่นให้ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้
มีผมฮะอ่า
พอไหมพอแล้วงั้นพรุ่งนี้ยืนเฉยๆสองชั่วโมง
<laughs> ใช่ครับผมสองชั่วโมงยืนเฉยๆได้ครับ
<laughs> แล้วจบเลยได้เลย
ได้ครับได้
เพราะว่านิชคุณคือความพิเศษของงานก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะฮอตเทสใช่เริ่มโอเคแล้วตอนแรกๆเกรง
เฮ้ย โดนฟ้องร้องแน่
<laughs> ขึ้นพาดหัวแน่นอนฮะ
<laughs> ใช่ครับผม
นิชคุณจัดงานแฟนมิทติ้งยืนนิ่งๆทั้งงานแต่แฟนคลับไม่ซีเรียสใช่ไหมจะพาดหัวข่าวแบบนั้นไหมฮะพี่นะโอเคนะ <laughs> เมื่อกี้ตอนออกมาแรกๆฮอตเทสยังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเก่งๆ
ครับผม เกรงๆกันอยู่
หลังๆเริ่มได้แล้ว
ดีครับผมดี
เมื่อกี้นุ้ยฝากไปแล้วคือ inter fan มาด้วยฝากแฟนๆชาวไทยดูแลช่วยแปลช่วยดูแลกัน
อ๋อ มีมาจากไหนกันบ้างเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่น
กันและกัน ทำไมรู้อีกแล้วฮะเนี่ยพี่เป็นใครฮะเนี่ย
ส่วนใหญ่
ทำไมพี่รู้ทั้งงานนี้เลยฮะ
ส่วนใหญ่แฟนคลับผมจะเหมือนกับเป็นเพื่อนกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างรู้จักกันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า อ่า
ใช่ไหมใช่เนาะ
ยังตามมาจากเกาหลีอีกเหรอฮะใครมาจากเกาหลีครับอ่าถามนี้เขาก็คงไม่เข้าใจนะฮะ
한국에서 오신 분?
ว้าวแฟนคลับเหนียวแน่นมากญี่ปุ่นเหรอฮะญี่ปุ่น Japan
오 日本からあ来た from the Philippines too?
Hi from where? China China Philippines Korea Japan Thailand Anywhere else? โอเคน่าจะประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้อ่ะ
ใช่
งั้นก็เกิดคำถามแล้วฮะ
ครับผม
เขาฟังเรารู้เรื่องเหรอฮะ
<laughs>
ตั้งแต่ต้นงานมาจนถึงตรงเนี้ยคือ inter fan ครึ่งงาน
เนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คนไทยดูแลเนาะนะฮะ
อ่า แม่แม่ผมมา
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
<laughs>
อบอุ่นเป็นกันเอง
ไม่ตอนแรกบอกว่าแม่ไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรแค่นั่งคุยเฉยๆมาด้วย
หรือนี่คือเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ขึ้นเวทีด้วยครับ
ด้วย
ใช่แม่ขึ้นมาร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งไม่ใช่เซอร์ไพรส์ของวันนี้ด้วยนะเป็นเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้อีก
ใช่ ใช่ ใช่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับผม
ติดตามแล้วกันนะว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรนะครับนี่ที่คุณอยู่วงการมากี่ปีแล้วฮะ
ฮะ ครับผม โอ้แค่วง ทู พี เอ็ม ก็สิบห้าปีแล้วปีนี้คือปีที่สิบห้านะฮะแล้วก่อน ทู พี เอ็ม ก็ทำงานเดี่ยวที่เมืองไทยอยู่สองปีก็ประมาณสิบเจ็ดปีได้แล้วครับผม
อยู่มาสิบเจ็ดปีถือว่าเป็นเอานี้ที่คุณถือว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการเคป๊อปใช่ไหมเป็นผู้กรุยทางให้กับเด็กๆเป็นคน
เป็นคนไถหญ้าให้เออ
เขาเรียกเป็นคนเป็นคนเบิกทางดีกว่า
เป็นดูทดลองดีกว่าครับผม
หรอหรอหรอ
อ่าดูขึ้นเหมือนเขาว่าเอาจริงๆตอนที่ผมเข้าวงการ K-pop แรกๆไม่มีคำว่า K-pop แล้วก็แทบไม่มีคนต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในวง
อ่า
K-pop เลย
อืม
ซึ่งผมก็เหมือนกับเป็นมันก็เป็นแบบอย่างแรกของอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับนักร้องต่างชาติที่เข้าไปอยู่ในวง K-pop แล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยเริ่มดึงเด็กมาจากไทยเด็กมาจากจีนเด็กมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆเพื่อมาปนปะปนกับอ่ากับคนเกาหลีเพื่อมาสร้างวงสร้างอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมผมว่ามันก็เป็นมันก็เป็นโชคมันก็เป็นเป็น
อ่า อ่า
timing ที่ดีของผมเป็นโชคที่ดีของผมที่ได้มาถึงจุดนี้ครับผม
ก็เป็นผู้บุกเบิกนั่นแหละ
<laughs> คนไทยยากคนไทยยาก
แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกที่ทำได้ดีมากๆเป็นที่รู้จักจริงๆเขาก็คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเมืองไทยของเรานี่เองตบมือให้หน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> เออขอบคุณ ค่ะ อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นขอถามนิดนึงได้ไหม
ได้ครับผม
วงการเคป๊อปในอดีตกับปัจจุบันมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
ครับ ต่างกันมากครับผมเมื่อก่อนนี่อ่าตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างไปเร็วแล้วเมื่อก่อนนี่กว่าจะลง
อ่า
YouTube กว่าจะลงอินเทอร์เน็ตก็ต้องผ่านทีวีผ่านอะไรก่อนแล้วฮะแล้วอาจจะเป็นแฟนคลับที่เอามาลงให้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ช่วงนี้คือ
อืมอืม
อาจจะลงเน็ตก่อนเลยด้วยซ้ำซึ่งแฟนๆในต่างประเทศนี่สามารถดูได้พร้อมๆกับแฟนๆที่อยู่ในเกาหลี
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อมันเหมือนกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วขึ้นนะครับ
อืมอืม
ซึ่งจุดลบของมันก็คือยิ่งยิ่งเร็วมันก็ยิ่งหายเร็ว
อ่า
ยิ่งสุดขึ้นเร็วมันก็ยิ่งหายเร็วมันก็เป็นอะไรที่น่ากลัวในในในคือในสถานการณ์ตอนนี้ แต่ว่าสำหรับของผมเมื่อก่อนนะกว่าจะขึ้นมาถึงได้ระดับหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณปีสองปีสามปีอะไรเงี้ยครับกว่าจะกว่าจะดังได้ซึ่ง
อืม อืม
มันก็คือคนละยุคกันนะครับใช่
แต่ก็ถือว่าคุณเข้ามาในจังหวะโอกาสที่ดีอย่างที่คุณบอกจริง
มากมากครับผมมากๆแล้วก็มันเหมือนกับ หลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมได้มาถึงจุดนี้ด้วยบริษัทที่ดีเพื่อน ๆ ในวงที่ดีแฟนคลับที่น่ารัก แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยสนับสนุนผลักดันให้มาถึงผมถึงจุดนี้ได้ ซึ่งมันเหมือนกับถ้าเรามีทีมที่ดีเนี่ยเราเราก็สามารถเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรครับใช้สมาธิในการทำพัฒนาตัวเองได้ แต่คนรอบตัวถ้าสมมติอาจจะแบบมีโกงมีกินมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะไม่สามารถที่จะทำได้ดีเท่าที่จะทำได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ๆอืมอืม อ่าแต่ด้วยความที่เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพด้วยแหละมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าก็ยังอยู่ในทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมันมาเร็วไปเร็วก็ตามยังไงนิชคุณก็อยู่ยั้งยืนยงอยู่ตลอดไป
ครับผม ฮะ
forever ใช่ไหมฮะทุกคนใช่อ่าเห็นไหมป้ายขึ้นเลยเห็นไหมฮะมาทันที
ขอบคุณครับ
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะอีกสักทีได้ไหมฮะ
เออขอบคุณครับ
งานบ้างล่ะ
ครับผม
งานในเบื้องหน้าก็ทำเราได้เห็นกันอยู่แล้ว
ฮะ
มีเบื้องหลังมีอะไรทำอะไรอีกบ้างฮะนิชคุณ
เอ่อช่วงนี้จริงๆก็มีมีเตรียมตัวโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปเป็นอันเท่าไหร่นะครับยังแต่ก็ยังคุยกันอยู่
อืม
แต่งานเบื้องหลังจริงๆนอกจากการแต่งเพลงเขียนเพลงก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะฮะ
ก็ยังดำรงตำแหน่งผู้บริหารอะไรอยู่ไหมฮะ
คือ ก็คือยังอยู่แนวหน้าอยู่ฮะ
อ่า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 
อ่ายังอยู่ยังอยู่แนวหน้าอยู่แต่ก็เอ่อก็มีมีสนใจในการทำงานเบื้องหลังเหมือนกัน แต่ก็ต้องลองคุยกับทางทีมทางบริษัทด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าก็น่าจะได้เห็นผลงานต่างๆให้ได้ติดตามกัน
ครับ แน่นอนครับ
เออแล้วถ้าเร็วๆนี้ล่ะจะมีอะไรให้ติดตามไหมฮะ
เอ่อตอนนี้บอกไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
เป็นความลับก่อน
อ่ายังยังคุยกันอยู่เลยยังบอกไม่ได้
อืมงั้นต้องรอติดตามกันต่อไป
อืม รอกันก่อนนะครับ
รอติดตามกันต่อไปพูดถึงแฟนมีตติ้งในวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ ฮะ
สักนิดหนึ่งนะฮะวันพรุ่งนี้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างให้ติดตามเรา
ครับ เอ่ออยากให้ทุกคนทานข้าวกันมาก่อนจะเข้าฮอนะฮะ
เป็นห่วงเป็นห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหิวกันก็ เอาเป็นว่าเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะฮะก็หวังก็ขอให้พรุ่งนี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับฮะ
รวมญาติ
รวมญาติเอ่อรวมญาติเรียกว่ารวมญาติก็ได้ฮะ
รวมญาติ
เหมือนกับเรามานั่งคุยเปิดใจคุยกันแล้วก็เนาะเหมือนกับเอ่อเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็มาอัปเดตชีวิตผมให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกับเพราะว่าผมว่า connection กับผมกับแล้วก็แฟนคลับไทยเนี่ย Hottest ที่เมืองไทยเหมือนกับเป็นพี่น้องกันซะมากกว่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะเป็นน้องแต่เขาจะเรียกผมว่าลุงไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> แต่เหมือนกับเราก็คุยกันเหมือนกับคุยกันสบายๆไม่ใช่ว่าแบบ
อืมอืม
ฉันเป็นดารานะเธอเป็นแฟนคลับนะคือเหมือนกับแบบเราเป็นพี่น้องกันก็คุยกันสบายกันมากครับ
อยู่กันเป็น เป็นครอบครัวเป็นครอบครัว
ใช่เป็นครอบครัวกันใช่
เหมือนสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ไงฮะก็รวมญาติจริงๆ
ใช่ครับผม ใช่
มีใครอยู่ตั้งแต่นิชคุณเข้าวงการไหมฮะ ยกมือให้โอกาสยกมืออีกทีฮะสื่อมวลชนเชิญฮะตั้งแต่นิชคุณเข้าวงการฮะทำข่าวนิชคุณเรื่อยมาตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้สิบเจ็ดปีในวงการนะฮะคือ
ขอบคุณทุกทุกทุกท่านนะครับ
นิชคุณยังอยู่ด้วยเข้าใจ
เออ
พี่ก็ยังอยู่กันเหรอฮะเนี่ย
<laughs>
ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไปไหนใช่ครับ
ด้วยรักและผูกพัน
ขอบคุณมากเลยครับมากมาก
นะฮะ งานในครั้งนี้จัดสิ้นปีเป็นช่วงปีใหม่ถ้าจะถามถึงปีใหม่ถ้าจะถามถึงของขวัญที่นิชคุณอยากจะได้
ครับผม ฮะ ฮะ อืม
สำหรับปีนี้มีอะไรเป็นพิเศษไหม
ของขวัญที่ผมอยากได้
ใช่
เอ่ออืม ผมพูดอยู่ตลอดว่าแบบไม่ต้องการอะไรมากกว่าสุขภาพแข็งแรงสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ความชีวิตมีใช้การใช้ชีวิตที่มีความสุข
อืม
เพราะว่าอย่างอื่นคือสิ่งรอบกายนอกกายเนี่ยเราสามารถมันหาได้อยู่แล้วไงครับแต่สิ่งในในในกายเราบางทีเออเราหาถึงจะหามากขนาดไหนมันอาจจะหาไม่เจอก็ขอแค่นี้แหละครับสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ใช้การใช้ชีวิตที่อย่างมีความสุขอืม
อืมเหนือ
ขอเหมือนทุกแล้วก็ให้กับทุกๆคนทุกๆท่านเหมือนกันเพราะว่า
อืมอวยพรเลยดีกว่า
เอ่อ
ในโอกาสนี้อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่มาในวันนี้
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆนะครับ
สาธุแล้วอะคุณ
<laughs>
ถึงกับสาธุแล้วอะนี่ที่คุณอวยพรอะไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะคุณเคยร้องเพลงพรปีใหม่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอ้ยังยังครับ
หรอ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
เคยเดินห้างในเมืองไทยแล้วเคยได้ยินเพลงวันนี้วันดีปีใหม่อะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมฮะ
อ๋อเคยได้น่าจะเคยได้ยินแหละฮะแต่
พอพอได้ไหมสักท่อนหนึ่งให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ไหมฮะไหนๆก็ปีใหม่ละ
เออ ร้องยังไงฮะ
วันนี้วันดีเอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดีพี่ๆ
วันนี้วันดี
เพลงเพลงนี้เนาะ วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
วันดีปีใหม่ เมืองใจเมืองตึงตึง ประสานเสียง
ประสานเสียงประสานเสียงได้
เออใช่
ได้ไหมได้ไหมฮะโอเคไหมฮะ อีกสักรอบหนึ่ง
มาฟังพรุ่งนี้แล้วกันครับ กลับไปฝึกก่อน
ให้เขาหน่อยเขาทำงานกับเราตั้งแต่
นะ
day one
อ้าววันนี้วันดีปีใหม่เหมือนแบบไปแบบยังบัน
ปรบมือเลยสิปรบมือให้จังหวะหน่อยสิฮะ หนึ่งสองสามวันนี้วัน
วันนี้วันดีปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใส
แจ่มใส
พาใจสุขสันต์
พาใจสุขสันต์
เอาใหม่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 ดีกว่าวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
นี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าสด แจ่มสด ท้องฟ้าแจ่มใส
พาใจสุขสันต์
พาใจสุขสันต์วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ปรบมือฮะ อย่างที่บอกวันนี้คือการเตรียมความพร้อม
ครับผมใช่ใช่เตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะไปสู่แฟนมิทติ้งในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับผม
นะฮะ
ใช่ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เต็มที่กว่านี้นะฮะ
ก็ เต็มที่กว่านี้แน่นอนอ่ะฝากอะไรทิ้งท้ายสุดท้ายจริงๆนะสำหรับสื่อมวลชนนะฮะ
อ่า ก็ ขอบคุณทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่า พี่ๆแฟนคลับ นะฮะพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่ รักแล้วก็สนับสนุนผมมาอะไรนะฮะ น้องๆด้วยก็ได้ น้องๆสักสักสองน่าจะในที่นี้น่าจะมีสักสองคน
ลำดับ
นะฮะ
ลำดับญาติไม่ถูกแล้วนะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวลุงเดี๋ยวอะไรหลายอย่าง
ไม่ไม่ถูกแล้ว ใช่ครับ ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รักแล้วก็สนับสนุนผมมาตลอด สิบเจ็ดปี นะฮะก็ถ้าไม่มีทุกท่านผมก็คงมานั่งมายืนอยู่ที่เวทีบนตรงตรงนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคน แล้วก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะไปสนุกกันที่ในงานแฟนมิทติ้งของผมนะฮะก็เหมือนกับ กลับมา เล่าสู่กันฟัง ถึงชีวิตของผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับพรุ่งนี้ครับ เอ็ม จี ไอ Hall Show ดี ซี กับ Happy คุณ Year Fan Meeting in Bangkok วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนิชคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ ก่อนจากลากันไปถ่ายให้ถ่ายรูปกับพี่ๆสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะนิชคุณครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ
ได้ครับผม
วันนี้ให้ถ่ายรูปกันอย่างเต็มอิ่มนะฮะ แล้วนุ้ยก็ให้นิชคุณฝากประมาณห้ารอบได้นะฮะวันนี้ พรุ่งนี้อย่างที่บอกนะครับว่า เอ็ม จี ไอ Hall Show ดี ซี ครับ Happy คุณ Year Fan Meeting in Bangkok ครับ การกลับมาอีกครั้งในรอบห้าปีกับแฟนมีตติ้งเดี่ยวจากปี สองพันสิบแปด นะครับพรุ่งนี้รับรองเต็มอิ่มแน่นอน